โอ้โห
สุดยอดไปละอ่ะ
ฮอตมาก
นะฮะหลังจากที่แฟนๆแห่ต้อนรับแน่นช่อง 3 เลยนะฮะหนุ่มกลัฟ คณาวุฒินะครับที่ตอนนี้เองเป็นนักแสดงที่มีสังกัดแล้วเขาก็บอกเขายังไม่คุ้นชินนะฮะกับการที่มีสังกัดแล้วก็สถานที่ทำงานใหม่ส่วนนางเอกที่จะคู่ด้วยเนี่ยทุกคนก็มีลุ้นตัวเองก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นใครตอนนี้ก็มีการเริ่มคุยงานกับทางผู้ใหญ่แล้วมาถึงของขวัญที่คุณพูดถึงเมื่อกี้
อืม
ไอช่อดอกไม้ที่เป็นเงินเนี่ยนะฮะเขาบอกตอนนี้อะไรป่ะกำลังนับอยู่
ครับ โอ้โหตาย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 
นะฮะแล้วก็เตรียมเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำบุญต่อครับ
พี่ๆทีมงานช่อง 3 ทุกๆคนครอบครัวช่อง 3 ทุกคนพี่ๆแฟนคลับทุกคนก็ให้การต้อนรับดีมากๆครับ feel เหมือนแบบไปส่งลูกเข้าโรงเรียนวันแรกอะไรแบบนี้ ดีครับพี่ๆทุกคนที่เข้าไปเวลาเราเจอแบบพี่ๆทีมงานหรือว่าพี่ๆทุกคนในตึกช่อง 3เนี้ยเขาก็แบบทักทายเฮฮาปกติสนุกสนานครับ
มันชินยังครับกับสถานที่อะไรอย่างเงี้ยกับที่นั่น
ก็ยังไม่ค่อยชินนะครับ เพราะว่าเราก็ไปแล้วเราก็แวบมางานอื่นต่อเราถ้าเกิดไปอยู่ทั้งวันก็อาจจะชินครับ
กับงานละครต่างๆในนั้นเริ่มมาหรือยังครับเริ่มมีคุยเริ่มอะไรหรือยังครับ
งานละครก็ รอติดตามครับผมก็น่าจะ มีให้ได้รับชมแต่ก็ไม่แน่ใจว่าช่วงไหนครับ
แต่มีคุยมีอะไรแล้วใช่ไหมครับช่วงนี้เริ่มยัง
ก็มีผู้ใหญ่คุยกันแล้วครับผมก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าการทำงานต่างๆก็จะจริงจังขึ้นมากกว่าซีรีส์ค่อนข้างเยอะครับเวลาเราทำการบ้านอะไรเงี้ยเราต้องจริงจังให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าพี่ๆทุกคนที่เราไปเล่นด้วยก็คือแบบมีความแบบมืออาชีพเขาเตรียมตัวกันมาดีทุกคนอยู่แล้ว
หลายคนจับตามองว่านางเอกคนแรกของกลัฟจะเป็นใคร
ผมก็ตื่นเต้นไงว่าจะเป็นใครอยากรู้เหมือนกันครับ
ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ใช่ไหมตั้งแต่ที่คุยมาเลย
ยังครับยัง
กับของขวัญแล้วครับกับวันนั้นที่แฟนๆหอบมาให้เยอะมากๆได้นับได้อะไรหรือยังครับวันนั้น
ครับ ตอนนี้น่าจะคุณแม่น่าจะกำลังนับอยู่ครับ
อ๋อยังไม่หมดเหรอครับนับยังไม่เสร็จ
น่าจะยังครับเพราะว่าเรา คนที่บ้านเราก็ประมาณ 2-3 คนก็ช่วยๆกันครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ